สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดน่านครับการไปเที่ยวจังหวัดน่านของผมวันนี้ครับผมมาเริ่มต้นที่จังหวัดตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะผมมาทำธุระอยู่ที่จังหวัดอุทัยผมก็จะขับรถจากอุทัยธานีเนี่ยไปที่ตัวเมืองน่านก่อนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็บ่ายโมงแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะไปถึงตัวเมืองน่านเนี่ยทันวันนี้ไหมถ้าเกิดไม่ทันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องนอนระหว่างทางก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยขับต่อไปเนาะแผนทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะกับการเที่ยวในทริปนี้นะผมไม่ได้วางแผนเลยแม้กระทั่งที่พักหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้จองผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยรู้แค่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเห็นในเพจเนี่ยที่เขาแชร์กันเนี่ยการเที่ยวเป็นวงกลมในจังหวัดน่านนะผมรู้แค่นั้นแล้วก็ไอการเที่ยวเป็นวงกลมเนี่ยผมจะนำไปเที่ยวในทริปนี้ด้วยนะผมรู้แค่การเที่ยวเป็นวงกลมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่าการเที่ยวเป็นวงกลมเนี่ยมันระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่ามันระยะทางของวงกลมนี้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็วิ่งเส้นทางไหนไปเส้นทางไหนบ้างถนนเป็นยังไงที่เที่ยวแต่ละอย่างมีอะไรบ้างระยะทางเท่าไหร่วิวข้างทางเป็นยังไงแล้วก็ที่เที่ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทั้งหมดนะแล้วก็รถเนี่ยเป็นรถเล็กนะมันเป็นรถเล็กเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อยากรู้นะว่าไปน่านเนี่ยรถเล็กอย่างเงี้ยมันสามารถขับท่องเที่ยวได้สบายไหมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูรถเล็กก็คือรถยาริสนะผมเช่ามาเป็นรถยาริสเครื่อง 1,200 ถ้าเกิดใครเครื่องใหญ่กว่านี้เนี่ยก็คือขับได้สบายแหละถ้าเกิดผมไปได้หมดนะเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จเนี่ยเดี๋ยวขับรถต่อเลยยาวๆ ดีได้เวลาไปต่อตอนนี้นะครับเป็นเวลา 2 ทุ่มนะจอดเติมน้ำมันแล้วก็กินข้าวเซเว่นเหนื่อยไหม
อืมได้นะ
ตอนนี้เพิ่งถึงแพร่เองนะก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จไปกินข้าวกันปะ กินข้าวกะเพราดีกว่า เฮ้ยพะแนงก็น่ากินว่ะ หิวแล้วตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว นี่ได้มาแล้วนะครับมื้อเย็นของเราวันนี้มีหมูยอแล้วก็ข้าวพะแนงเดี๋ยวผมกินตรงนี้เสร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูระยะทางก่อนนี้ระยะทางนะในแมปเนี่ยเขียน186กิโล186กิโลนี้เนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้เราจะรอดไหมนะว่าแบบจะไปถึงมันจะดึกเกินไปไหมเพราะว่าที่พักก็ไม่มีเนาะก็เลยแบบเอ้ยแม่งเอ้ยจะเอาไงดีวะเดี๋ยวลองขับดูก่อนนะว่าเราไหวถึงที่ไหนถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะจอดพักกลางทางอาจจะหาที่พักเป็นแบบที่พักเล็กๆถูกๆเลยอ่ะแล้วเราก็จะนอนต่อแต่ใจจริงอ่ะอยากจะไปให้ถึงน่านเนาะอย่างที่บอกไปอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปถึงน่านเสร็จเนี่ยเราไปอยู่ตัวเมืองน่านเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราสามารถขับรถเที่ยวได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไปไม่ถึงเนี่ยเราออกเช้าพรุ่งนี้ก็จริงกว่าจะไปถึงน่านอีกมันก็แบบสายๆกว่าจะถึงน่านแล้วเนาะก็เลยแบบรีบกินเดี๋ยวรีบไปอีก186กิโลเนี่ยในนี้มันเขียนต้อง3ชั่วโมงเนี่ย
เบาเหรอ
มีหมูยอด้วย กินอิ่มแล้วนะแล้วก็ไปต่อ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้นอนที่จังหวัดไหนจากจุดนี้เนี่ยไปที่น่านเนี่ยยังน่าจะอีก 2-3 ชั่วโมงนะตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มจะ 50ละนี่ 2 ทุ่มจะ 50แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวได้นอนที่ไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะแต่คือแบบ ทางมันแบบมันเริ่มมืดไงแล้วมันก็บางทีบางช่วงที่ขับผ่านมาเนี่ยมันเป็นภูเขานะแล้วก็บางจุดทำทางแล้วทางต้องเบี่ยงไปใช้อีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเหลือเลนเดียวเลนเดียวอย่างเงี้ยมันขับยากบางจุดเนี่ยมันขึ้นภูเขาเนาะก็เลยแบบ ขับยากนิดนึงมันเลยแบบถึงช้ากว่ากำหนดหน่อยนะครับก็อ่ะ เดี๋ยวผมปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวขับไปเดี๋ยวผมได้นอนที่ไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะปะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 4:40 นะ ผมถึงตัวเมืองน่านเรียบร้อยแล้วนะกำลังหาที่พักไปเรื่อยๆนะมันแบบ 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มมันเงียบไปหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเปิด ยังเช็คอินรับคนอะไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้อันนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ว่ะ ห้องพักรายวันเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้นอนที่พักแบบไหนห้องแบบไหนเนาะแต่แบบอยากนอนแบบถูกๆอ่ะแบบนอนไม่กี่ชั่วโมงเองอะเนี่ย นอนแบบ 7-8 ชั่วโมงเองก็คงออกแล้วอะ น่านโคซี่เฮาส์อันนี้ไม่ได้หาไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถึงจุดหมายของเราแต่ละจุดเนี่ย กี่โมงแล้วเราจะถึงตรงไหนอะไรยังไงเราจะไหวไม่ไหวอะไรยังไงเนี่ย คุ้มเมืองมิน150 เมตรทุกคนครับตอนนี้ผมขี้เกียจหาแล้วมันดึกแล้วมันกี่โมงแล้ววะ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะเป็นที่พักแบบห้องพักรายวันรายเดือนอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวลองเข้าไปถามราคาดูแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่แพงมากเดี๋ยวผมมาบอกราคาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายห้องให้ดูแล้วกันก็เป็นประมาณนี้ โอ้ ห้องอยู่ตรงนี้เลยเหรออันนี้ราคาห้องเท่าไหร่นะราคาห้อง500 บาทนะ อุ้ยห้อง500 บาท <laughs> ยังดีเขามีตู้เย็นให้เราด้วยอ่ะก็สภาพห้องเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะ ยังดีมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เราก็ตามราคาเนาะ500 บาท โอ้ยมีระเบียงด้วยวะ ยังดีเนาะมีพวกนี้ให้มีเตียงมีเก้าอี้นั่งหน่อยนึงโต๊ะนั่งหน่อยตู้หน่อยพัดลมหน่อยอะวันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็นอนก่อนนะอาจจะตื่นสัก 7-8 โมงแล้วก็จะได้ไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนิดๆนะ 7:20 เนาะเก็บของเรียบร้อยเนาะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาข้าวเช้ากินเนาะข้าวเช้าก็คือเดี๋ยวจะไปหาเป็นแบบชาวบ้านเนาะอาจจะเป็นแบบพวกตลาดเช้าอะไรอย่างงี้เนาะ7 โมงกว่าน่าจะยังมีตลาดเช้าอยู่นะ7 โมงกว่าอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นรถที่ผมจะขับทั้งทริปนี้นะก็คือเป็น โตโยต้ายาริสเครื่อง 1,200 เนาะเผื่อบางคนเนี่ยอยากจะรู้นะว่าผมขับรถอะไรมารถก็เช่ามานะจะได้รู้ว่าขับขึ้นไหวไหมสบายไหมเป็นยังไงบ้างไปแต่ละทางเป็นยังไงก็เครื่อง 1,200 ถ้าไหวเนี่ยเครื่องที่ใหญ่กว่าคันนี้เนี่ยมันก็คงไหวหมดแหละ วัดสีทองเลยอะ อะไรอะไฟเขียวทำไมโผล่มา
เออ ตามรถตู้ไป แล้ว
ถึงตลาดแล้วนะตลาดเช้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่าก็ลองขับมาเรื่อยๆอ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวตลาดเช้าปกติทั่วไปเนาะ มีของกินแบบนี้นี่ ซื้อหมูปิ้ง30 บาท นี่เดี๋ยวไปกินบ้านโจ๊กปะก็ตอนนี้นะที่เราอยู่น่าจะเป็นชื่อตลาดตั้งจิตอนุสรณ์2นะนี่ อยู่ที่ร้านโจ๊กละอ่ะได้โจ๊กละก็เป็นโจ๊กหมูแล้วก็โจ๊กไข่ ปกติแล้วก็ได้หมูปิ้งแล้วก็ปลาท่องโกมา เดี๋ยวก็กินข้าวอ่ะเนาะ กินอิ่มแล้วนะไปกันต่ออร่อยมาก นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะ ปรับตรงนี้ให้มันเป็นแบบ00แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งจากจุดนี้เนี่ยให้เป็นจุดเริ่มต้นนะถ้าจบทริปนี้เนี่ยผมวนรอบเป็นวงกลมได้สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าไอระยะทางตรงนี้มันเท่าไหร่เนาะแล้วก็อ่ะผมมาให้ดูตรง GPS ที่ผมตั้งก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยจุดสีน้ำเงินจุดนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็คือตัวเมืองของน่านเนี่ยแหละนี่ตัวเมืองน่านนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งจากเส้นนี่ครับ101นะผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ101ผมจะวิ่งไปทางซ้ายนะอย่างที่ผมบอกวิ่งวนไปทางซ้ายนี่101ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะเราก็จะใช้ถนนหมายเลข101ไปเรื่อยๆก่อนนะจนน่าจะถึงปัวเลยนะผมว่านะน่าจะถึงปัวเดี๋ยวถึงแถวนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะว่าเราควรจะไปปัวไปสกาดหรือจะไปทางไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแต่เอาให้ถึงปัวก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็มาครั้งแรกเนาะมันก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะต้องเจอกับอะไรทางมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดทางมันแบบสวยงามหรือทางมันแบบยากลำบากยังไงเดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะว่าเส้นทางมันจะเป็นแนวๆประมาณไหนแล้วกันนะตอนนี้เดี๋ยวก็เริ่มจากจุดนี้ในเมืองขับตามเส้น101ไปเรื่อยๆ ปะ
หมายเลข 1081 อีก 1.5 กิโลเมตร
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดภูเก็ตเนาะไม่รู้ว่าวัดนี้เป็นยังไงเนาะ ก็อ่ะ ลองเข้ามาดูหน่อยแล้วกันจริงๆขับเส้น101มาเนี่ยเราก็จะเข้ามา1081เนาะก็ยูเทิร์นเข้ามาได้เลยแล้วก็ปักหมุดวัดภูเก็ตนั่นแหละเดี๋ยวก็ถึงแล้วก็จากจุดนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่อีกเส้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเดี๋ยวพามาดูวัดก่อน อ๋อเขามีแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะให้ชมทุ่งนาเหรอบนวัดเหรอเฮ้ยข้างล่างร้านอะไรวะสวยเฉยเฮ้ยข้างล่างดีมากอะถ้าเกิดแบบเช้าเช้าเย็นๆเนาะมีน้ำตกน้ำไหลอย่างงี้ด้วยอะเฮ้ยแม่งสวยเฉยเลยอะดูวิวดิโอ้ผมว่าหน้าหนาวนี่แม่งโคตรสวยแน่เลยว่ะโหแต่ตอนนี้มันร้อนเนาะมันร้อนจริงชื่อลมภูนาปู่สามนะก็คือถ้าเกิดใครจะมาก็ไม่รู้ว่าเป็นที่พักหรือเปล่าแต่ดูเหมือน ร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างละมั้งก็ปักหมุดวัดภูเก็ตก็ได้เนาะเฮ้ยแต่สวยว่ะสวยเฉยเลยอะอ๋อตรงนู้นก็เป็นที่พักว่ะเฮ้ยแม่งสวยมากเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะสวยเฉยเลยเว้ยเฮ้ยมาแบบมั่วๆเนาะแต่วัดน่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายเนาะแต่คือวิวอะดีมากวิวดีว่ะ ตรงนี้ก็ อ๋อเขาเป็นแบบที่ให้อาหารปลาเนาะแต่คือท่อมันตันเนาะฝั่งนู้นเขาเขียนว่าห้ามใส่ละเพราะว่าท่อมันตันจริงๆเขาแบบมีบริการเงี้ยแล้วก็แบบบริจาคเนาะแต่ท่อมันตันแล้วแล้วท่อเนี่ยมันก็เป็นแบบส่งไปถึงข้างล่างนู่นดูดิ อย่างเท่เลยว่ะ แต่ท่อตันเฉยเลย มันไม่ค่อยไหลละเสียดายโอ้แต่วิวแม่งโคตรดีเลยว่ะเช้าเช้าเย็นๆเนาะหรือหน้าหนาวนะโอ้โห มีเด็กมาทัศนศึกษาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมวนทางนี้ให้ดูอ๋อนี่ทางลงชมทุ่งนาว่ะมีทางลงชมทุ่งนาด้วยไปดูไหมนิดนึงไหมเดี๋ยวลงไปดูนิดนึงเนาะว่ามันคืออะไรเนาะไม่ทางลงว่ะไม่รู้เลยอุ้ยสูงอยู่นะ <laughs> ไปไหม ไป อ่ะไปก็ไป มาเห็นบันไดแล้วชะงักนิดนึงอ่ะเอ้ยนาเขาสวยมากเลยนะนี่คือถือว่านาสวยเขียวแบบเขียวอ่ะเขียวอ่ะไม่ต้องเพิ่มสีอ่ะ อ๋อก็จะเป็นทุ่งนาที่เรายืนดูข้างบนนั่นแหละตรงนี้ก็มีให้อาหารปลาเอาเปล่าให้อาหารปลาเมื่อกี้อยากให้ <laughs> 10 บาทใส่ได้อันนี้ท่อไม่ตันท่อสั้นค่อยๆใส่กันนะให้ปลามันมาก่อนนะ เรียกปลากัน เฮ้ย
เฮ้ย มีจริงๆด้วย
เฮ้ย ปลาอย่างเยอะเลย ปลาเต็มเลย โอ้ โหตัวอย่างใหญ่อุ้ยตัวใหญ่มาก ปลาอะไรวะ เดินมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นที่ผมถ่ายให้ดูข้างบนเมื่อกี้นี้นั่นแหละไม่มีอะไรเหมือนเขากั้นปิดไว้วะอาจจะไม่ได้เข้าไปหรอกไม่น่าจะมีอะไรเนาะก็เดี๋ยวไปจุดต่อไปดีกว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวแล้วก็ไปกันต่อทุกคนตอนนี้ผมกำลังคิดว่าน่าจะไปหาคาเฟ่สักที่หนึ่งนะจากจุดที่ผมอยู่ตรงวัดภูเก็ตตรงนี้เนี่ยก็อีกสักประมาณ1 กิโลกว่าๆเองนะ คาเฟ่นี้เส้นทางก็ไม่ไกลนะเดี๋ยวผมจะไปคาเฟ่ตรงนี้ก่อนดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่สักแป๊บหนึ่งตอนนี้ออกไปไหนก็ร้อนอยู่ดีเนาะชื่อคาเฟ่ว่าผมบอกชื่อก่อนแล้วกันชื่อว่านาเขาเราน่านนะ เดี๋ยวขวา
เพราะเราต้องขึ้นเนิน หาปะล่ะ
ใช่ อุ้ย ก็ที่จอดรถประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านก่อนว่าเป็นยังไง ขึ้นได้ใช่ไหมขึ้นมาข้างบนเฉยเลย <laughs> ชื่อร้านว่านาเขาเราน่านเนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ ทั่วๆไปถือว่าถูกๆกว่าทั่วไปด้วย โอ้ยที่นั่งโคตรเล็ก <laughs> คือตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วไงมันก็เลยแบบแอบร้อนนิดนึงเนาะเลยแบบหากาแฟกินวิวก็แบบมองนาไป อ่ะอันนี้ก็ได้มาแล้วอุ้ยสีสวยว่ะ
สวยไหมชากุหลาบบวกน้ำส้ม
แล้วก็กาแฟของผมแล้วก็เค้กมะพร้าวตอนนี้กำลังหาที่ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปแค่นั้นแหละอย่างตรงนี้เขาก็เขียนว่ามุมมหาชนสำหรับถ่ายภาพเท่านั้นเนาะ
ใช่
นี่เขียนไว้เลยสำหรับถ่ายภาพ อ่ะก็ถ่ายภาพแล้วก็ไปหาที่นั่ง
เป็นไง
ดีบรรยากาศตรงแบบร้านนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะข้างหลังไกลๆนู่นก็จะเป็นภูเขาแล้วก็แบบมีทุ่งนาทุ่งข้าวโพดที่พักต่างๆแล้วก็แบบอ่ะวิวในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ผมนั่งอยู่ข้างบนนะก็เลยแบบ มองเห็นข้างล่างอย่างนี้เลย
ตัวใหญ่มาก กำลังร้อนเลยครับพี่เวฟให้ใหม่ ดูดิ
ไม่จุ่มน้ำจิ้มเลยเหรอ
อืม อร่อยอร่อยจริงๆอันเนี้ยแบบเนื้อมันกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีกลิ่นเนยแบบหอมเลย ค่อยๆกระดึ๊บเข้าไป ก่อนที่เหมือนเธอ
ดูดิ อร่อย ดูดิดูวิวนี้กัน นั่งห้อยอย่างนี้เนี่ย
มุมมัน
ไม้งอแล้ว
งอปะ งอเพราะน้ำหนักตัวฉันเยอะปะ
ไม้งอแล้วดูดิ <laughs> นั่งถ่ายรูปไม้แทบหักคือร้านนี้เขามุมถ่ายรูปเยอะนะ ใครแบบชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ย ก็ ไปสรรหามุมเอาเนาะผมก็เห็นคนอื่นเขามาเขาก็ถ่ายรูปแบบโอ้ยไปทั่วเลยเยอะมากใครอยากไปมุมไหนก็ตามสบายตอนนี้ครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนั่งซะนานเลย บ่ายโมงครึ่ง ผมนั่งอยู่นี่โอ้โหใช้เวลานานอยู่นะแล้วก็นั่งหาที่พักไปด้วยเนาะก็เลยแบบนานหน่อย <laughs> หาที่พักได้แล้วแล้วก็จองไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปนอนแถวแถวทางขึ้นไปสกาดนะแต่ยังไม่ถึงสกาดเนาะก็จองไปแล้วนะเป็นที่พักแบบโดมนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่าที่พักเป็นแบบไหนนะเป็นแบบโดม ไปดูที่พักกันวันนี้เรายังไม่ได้เริ่มแบบไอ้วงกลมเลยนะ <laughs> เราเริ่มมาหน่อยเดียวแต่พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มวงกลมเยอะแล้วเพราะว่าเราวกขึ้นไปสกาดนะวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆเนี่ยเราก็จะออกจากที่พักเราใช่ป่ะออกจากที่พักเราเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆตามแบบวงกลมที่ผมบอกนั่นแหละ ตามวงกลมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูอะไรในเซเว่นสักหน่อยดีกว่า
มัด to have บ้า
ซื้อโค้กขวดหนึ่งป่ะซื้อโค้กก่อนนะ เผื่อไปกินที่พัก โอ้ ไปกันต่อนะครับ โอ้ยเช่า ATV นี่
หลงรักอันนั้นแค่ตรงไปแล้วนะนี่ทางเข้า
โอ้
เป็นไงมีทุ่งนาด้วย
ทุ่งนาน้อยๆ
นู่นเห็นเปล่านู่นน่ะนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ เนี่ย
ชื่อที่พักว่า อ่านนี่
หลงรักเขาเมิงโป
ทุกคนตอนนี้ผมถึงที่พักแล้วนะเดี๋ยวลงไปสำรวจดูกันจริงๆผมจองมาเป็นแบบโดมนะก็คือโดมอย่างเงี้ยแต่แบบโดมอย่างเงี้ยเนี่ยโดมเนี่ยแต่โดมมันวิวไม่ค่อยดีว่ะเขาบอกให้เราเลือกดูตอนนี้เรากำลังตัดสินใจกันอยู่
แต่เห็นโดมแล้วใจอ่อนเลยอะ
โดมสวยเนี่ยอันนี้เขาให้เราเข้ามาดูนะเขาเปิดแอร์ให้เราอุ้ยห้องหอมมาก
นี้ได้
ดูดิแต่โดมมันสวยอะกาแฟดริปชาเชออะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบ
น่ารักมาก
สวยอะ แต่คือติดอย่างเดียวที่มันไม่ได้เห็นแบบทุ่งนาอะไรตรงนู้นแค่นั้นเองนะ
อืมใช่
แค่นั้นเองแต่คืออย่างอื่นมันก็โอเคนะแล้วก็เนี่ยมีอ่างทุกหลังนะเขาบอกตัดสินใจยากมากไอ้หลังนู้นน่ะที่ผมไปดูมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นบ้านมันอาจจะหลังไม่สวยก็จริงแต่คือวิวมันดีกว่าไงแต่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเป็นโดมอย่างเงี้ยมีอ่างเงี้ยแล้วก็อาบน้ำเนี่ยถ่ายรูปทำคอนเทนต์อะไรเนาะผู้หญิงไงดูดิอันนี้ก็แบบนั่งกินนู่นนี่นั่นนะ แต่คือเสียอย่างเดียวแค่ห้องน้ำอาจจะอยู่ไกลนิดเดียว <laughs> ไม่ไกลหรอกมันก็แค่เดินแบบ19ก็ถึงแล้วแหละแต่คือที่พักตรงนู้นมันห้องน้ำมันอยู่ในตัวไงเนี่ยโดมมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนว่าไงดีวะเนี่ยดูวิวบรรยากาศเขาแบบดีนะเงียบสงบมาก แล้วก็แบบกินหมูกระทะไปหักข้าวโพดมาปิ้งไปนี่ข้าวโพดเขาแก่แล้วนะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันไม่แน่นอนเวลามัน
อันนี้ก็คือบ้านเนาะที่ผมบอกเดี๋ยวผมเปิดบ้านหลังนี้ให้ดูดีกว่า อุ้ย ห้องนี้ก็สวยสวยอยู่นะ
อืมน่ารักว่ะน่ารักทั้งสองห้องเลย
ตัวกลางคืนมามันเย็นจะมีหมูกระทะเนาะแล้วก็ไปนั่งข้างนอกนั่งกินหมูกระทะก็ได้จ้ะ
ใช่ เนี่ยอย่างที่ผมบอกวิวตรงนี้มันจะดูดีกว่ามันมีภูเขามีอะไรอย่างงี้เนาะมันวิวภูเขาเลือกไม่ถูกเลยสรุปก็คือเอาห้องนี้แหละเพราะว่า ห้องน้ำในตัวด้วยนี่ห้องน้ำ แล้วก็วิวดีอยู่นะวิวดีกว่าตรงนู้นนะแต่แบบจริงๆก็อยากได้โดมนะเพราะว่ายังไม่เคยนอนแบบเป็นโดมนะ เลือกยากจริงๆแต่ก็เลือกไปแล้วนะเขาบอกว่าถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ยเขาก็มาสุมไฟดูหนังกลางแปลงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบที่พักเล็กๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บของเอารถมาจอดอะไรกันเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างหน้าเนาะที่พักเขาเดี๋ยวผมจะลองขับรถลงไปข้างล่างนะไม่รู้ว่าจะลงได้เปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนไปเอารถลงมาจนได้เนาะทางแบบดูเนิน <laughs> แต่รถไม่ขูดไม่อะไรเลยนะรถเตี้ยอย่างนี้ก็ยังไม่ขูดไม่มีเสียงขูดอะไรเลยก็ลงมาได้จอดหน้าที่พักเลยก็เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บในห้องแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่เที่ยวหรืออาจจะไปขับรถเล่นอะไรอย่างนี้เนาะให้ดูที่พักอีกทีแล้วกันห้องพักแบบดีอ่ะคือเขาแบบไม่ได้มีตู้เย็นให้นะแต่เขามีน้ำเย็นให้เราเข้ามาถึงเขามีน้ำเย็นให้หลงรักเขาเมิงโปนะไม่รู้คืออะไรแปลว่าอะไรไม่รู้แล้วก็เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะราคาผมลืมบอกไปยังวะราคาห้องเนี้ยหรือห้องอื่นๆก็ได้โดมก็ได้นะราคาเดียวกันหมดก็คือน่าจะเป็นโปรของช่วงนี้หรือวันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเขาคิดแค่ 1,300 บาทนะ 1,300 บาทก็คือได้ห้องเนี้ยแล้วก็ได้อาหารเช้าแต่ตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีบริการเป็นหมูกระทะก็คือสั่งแยกนะถ้าเกิดใครอยากกินก็สั่งเขาแต่ถ้าเกิดใครไม่เอาก็ได้นะผมก็สั่งไปละหมูกระทะมันมาบรรยากาศนี้มันก็ต้องหมูกระทะแหละมันจะกินอะไรแต่ผมสั่งไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดกินก็สั่งได้เลยเดี๋ยว6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาส่งนะครับหมูกระทะ400 บาทถ้าเกิดเอาเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง เดี๋ยวเราอาจจะไปขับรถเล่นก่อนเนอะป่ะเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องพักผมเนี่ยแหละแล้วก็ผมเดินลงมาข้างๆเนาะให้ดูวิวจากข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวถ่ายขึ้นไปด้านบน นี่ครับที่พัก
แก้วเห็นไหม
<laughs> นี่ที่พักโอ้สวยงาม ขับรถเล่นกันดีกว่า
อ๋อ อืม
ทางแบบ ชันแล้วก็คดเคี้ยวมาก โอ้ หูอื้อด้วย
โอ
วิวอ้ย่างด
เป็นไง
ี อ่ะทุกคนผมจอดรถข้างทางเนาะเห็นวิวสวยดิก็เลยแบบถ่ายให้ดูสักหน่อยนี่ดูวิวดิอย่างที่ผมบอกเนี่ยตรงสกาดเนี่ยวิวมันค่อนข้างดีทุกที่เลยนะอย่างตรงนี้ก็เป็นที่พักนะแล้วก็แบบมองไปเนี่ยจะเป็นภูเขาแบบนี้เลยผมคิดว่าหน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ยน่าจะแบบ work เลยอ่ะแบบดีเลยอ่ะคือแบบหมอกน่าจะเต็มเลยนะแล้วก็แบบตรงทางขึ้นทีแรกอ่ะตรงแรกๆอ่ะมันอาจจะแบบดูเหมือนไม่ค่อยมีบ้านมีอะไรนะมันเป็นแบบไม่มีบ้านไม่มีชุมชนอะไรเลยนะทางขึ้นมาแต่พอขึ้นมาแล้วนี่เป็นแบบชุมชนเลยนะชุมชนใหญ่อยู่นะแล้วก็แบบที่พักเยอะมากแต่ตรงเนี้ยผ่านวิวมันสวยไงก็เลยแบบ อยากถ่ายให้ดูหน่อยเนาะ ตอนนี้ครับเราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหิว 4 โมงกว่าแล้วนี่ก็เป็นร้านอย่างนี้เนาะ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มนะก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่ดีขับรถมาเรื่อยๆมาโผล่อะไรก็ไม่รู้ฝายน้ำปัวระหว่างรอที่พักเขาจัดหมูกระทะให้เนาะโหฝายกั้นน้ำน้ำโคตรแรงเลย เดินไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห น่าไปเดินเล่นตรงแถวนี้เนาะดูดิ กลับที่พักดีกว่า ไปละกลับที่พักดีกว่า นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูทางเข้าที่พักผมนะนี่ เดี๋ยวผมพาไปชม จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาปักหมุดให้เรานะ เราก็เข้าไปอีก ลงทางลูกรังแบบนี้เลย สองข้างทางก็จะเป็นแบบทุ่งนาบ้างอะไรบ้างเนาะ ขับไปอย่างนี้เลย นี่ถึงที่พักเราแล้ว
ว้า นี่
ถึงแล้วไปยืมกระติกเขามานะ อ่ะนี่ทุกคนพอถึงเวลาเขาก็ ยกอุปกรณ์มาให้เราเนาะ เรายกออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็มีหมูหนึ่งชุดอย่างนี้เลยนี่โอ้โหชุดหมูแล้วก็ชุดผักเนาะแล้วก็น้ำซุปน้ำจิ้มโอ้ยแล้วดูวิวดิ
มีกะหล่ำ
อุ้ย ใช้ได้แล้ว หอมแล้วบอก ตอนนี้เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนแบบมืดๆแล้วกันยังกินอยู่เรื่อยๆยาวๆเลยนะตอนนี้หมูกระทะเขาอร่อยนะคือแบบรสชาติดีเลยอะ